และความเข้าใจของมนุษย์เรานี่มันก็เข้าใจยากเหมือนกันนะคะ ช่องของครูใช้ชื่อว่าครูปริณมานะธิดาใช่ไหมคะ บางช่องก็จะขึ้นชื่อภาษาอังกฤษว่ามานะธิดาสตูดิโอบุ๊กมานะธิดา Story Center มานะธิดา Content Creative เนาะแล้วก็จะตามด้วยครูปินมานะธิดาอ่ะเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคอนเทนต์วันนี้เกี่ยวค่ะ เกี่ยวอย่างนี้นะครูตั้งชื่อว่าครูปินมานะธิดา คุณว่าครูชื่อเล่นว่าอะไร ครูครูครูชื่อเล่นว่าอะไรครูถามทุกคนหน่อยครูใช้ชื่อว่าครูปินมณธิดา คุณว่าครูมีชื่อเล่นว่าอะไร ครูมีชื่อจริงว่าอะไร คุณเอาชื่อจริงกลายเป็นนามสกุลเหรอหรือคุณอ่านคำว่าปรินเป็นชื่อจริงเหรอเอ๊ะงงไหมคะ สิ่งเหล่านี้นะเวลาเราเล่นเฟซเราเล่น TikTok เราเล่น YouTube เราเล่น ไอ จี หรือเล่นอะไรก็ตามนะคะสิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เราสนิทกับคนที่เขาละเอียดพินิจพิจารณากับชีวิตสิ่งแรกเลยนะที่ครูคัดคนเขาในชีวิตนะคือการเป็นคนละเอียดค่ะคนละเอียดเนี่ยจะสังเกตตั้งแต่ชื่อนะคะ Facebook เนี่ยถ้าสมมติว่าชื่อ เอ่อสมมติว่าครูตั้งชื่อว่า รถคันนี้ชื่อเมี่ยงจัง เอ่อตะขบ ก้นกบอะไรอย่างเงี้ยไม่แปลกที่คุณจะถามว่าครูชื่ออะไรเนาะแต่ครูตั้งชื่อเต็มเลยนะคะครูปินมณธิดาแล้วคุณทักมาถามว่าครูชื่ออะไรคะครูชื่ออะไรครับ คุณลองนึกถึงครูนะ ครูจะอ่านแล้วครูจะรู้สึกยังไงกับคุณเช่นกันถ้าคุณตั้งชื่อ Facebook คุณว่าสมศักดิ์ประดับเพชรอ่ะสมศักดิ์ประดับเพชรแล้วครูทักไปถามคุณพี่ชื่อว่าอะไรคะคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะรู้สึกทันทีว่าครูอ่ะไม่อ่านชื่อช่องคุณใช่ไหมหรือครูอ่านชื่อช่องคุณแล้วครูโง่มากเลยที่อ่านคำว่าสมศักดิ์ประดับเพชรเนี่ยเป็นคำว่าอะไรอ่ะมันก็เขียนชัดเจนว่าเขาชื่อสมศักดิ์นามสกุล ประดับเพชรถูกป่ะเพราะฉะนั้น ครูกำลังถามผู้คนใน ในในช่องอ่าไม่ว่าใครได้ดูคลิปนี้นะคำว่าครูปินเนี่ยมันบอกถึงครูชื่อจริงว่าปรินเหรอคะหรือว่าคุณมองว่าครูชื่อครูปินหรือชื่อเล่นครูชื่อปรินครูอยากรู้นะอ่ะสองมณธิดาเนี่ยมันจะเป็นนามสกุลได้ปะ ครูปินมณธิดานี่คุณเข้าใจคำว่าครูชื่อว่าปรินมณธิดาเหรอคะ อ่ะวันนี้ทุกคนอยากรู้ว่าครูชื่ออะไรใช่ไหมครูชื่อปริน มณธิดา นามสกุลพรแห่งสุขสกุลนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากรู้จักครูมากขึ้นและอยากรู้ว่าบริบทไหนที่จะทำให้เรากลายเป็นคนละเอียดและเราจะได้คนละเอียดคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะคนที่ตื่นแล้วตั้งใจใช้ชีวิตแล้วเข้ามาในชีวิตให้เราเป็นคนดีและพัฒนาขึ้นได้เนี่ย จงมีสิ่งนี้ค่ะ คือความละเอียด และความละเอียดจะเกิดขึ้นได้ เราต้องไปอยู่กับคนที่ละเอียด คนที่ตื่นรู้ คนที่ตั้งใจใช้ชีวิตก่อนนะคะ และวันนี้ครูเปิดให้ทุกคนสมัครเข้ามาเป็นคลับที่จะพัฒนาร่วมกันได้นะคะ สมัครเข้ามามีเสื้อของมีเสื้อของแฟนคลับให้หนึ่งตัวนะคะ เป็นเสื้อสกรีนร่วมกันเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครูอยากเชิญชวนทุกคนที่อยากเป็นคนยุคใหม่ไม่เกี่ยวกับอายุนะ ยุคใหม่ที่พัฒนาได้นะคะ มาอยู่ในกลุ่มของปินโซนนะคะ สองพันยี่สิบห้า ครูใช้ชื่อผู้ตื่นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของเราเนี่ยจะสอนให้คุณเป็นคนที่มีความพินิจพิจารณาละเอียดกับทุกเรื่อง และความละเอียดนั้นค่ะจะทำให้เราได้รับโอกาส เอาง่ายๆอย่างที่ครูถามคุณไง ถ้าคุณชื่อสมศักดิ์ประดับเพชร และครูถามคุณว่าพี่ชื่ออะไรคะ คุณจะรู้สึกว่าครูเป็นคนยังไงคะครูไม่ละเอียดเลยเนาะ แต่ถ้าครูชื่อรถคันนี้ขี้เมี่ยง คุณตั้งชื่อเพจ เฟซบุ๊ก ว่ารถคันนี้ขี้เมี่ยง แล้วคุณถามว่าชื่ออะไรไม่แปลกค่ะ คุณเข้าใจบริบทนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเป็นคนละเอียด เราก็จะได้ความประทับใจ เราจะมีเสน่ห์ตั้งแต่ประโยคแรกที่ทักไปคุยกับใครเลย วันนี้อยากเป็นคนมีเสน่ห์ เสน่ห์จะสร้างโอกาสให้กับเรา เสน่ห์คืออะไรคะ เป็นคนที่ทำให้คนรู้สึกอยากคุยด้วย เป็นคนที่ใครอยู่ด้วยก็สบายใจ เป็นคนที่อยู่ที่ไหนคนก็ชอบ นั่นคือเสน่ห์ ไม่ใช่หน้าตาดีนะ เสน่ห์ไม่ใช่การหน้าตาดีอย่างเดียว เสน่ห์คือการที่เราสามารถทำให้ตัวเอง มีความสุข และความสุขนั้นจะดึงดูดให้คนอยากอยู่กับคนที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นแต่งตัวเป็นนะคะ บุคลิกดี พูดจาดีรู้จักพินิจพิจารณานะคะ ครูปากหมาขนาดนี้ครูยังมีคนที่อยากจะอยู่กับกลุ่มของครูอะเพราะอะไรอะคะ เพราะเสน่ห์ของครูคือความจริงใจเจตนาดี และพินิจพิจารณาทุกเรื่องก่อน ก่อนอะไรรู้ป่ะ ก่อนที่จะตัดสินสิ่งนั้น อ่า ฟังมาถึงตรงนี้ครูเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเข้าใจแล้วแหละ แล้วใครสนใจที่จะเป็นคนตื่นรู้ ตื่นกับการตั้งใจใช้ชีวิตนะคะ ก็สมัครเข้ามาเป็นในกลุ่มคลับของครูได้นะคะ ชื่อว่าปินโซน สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตอนผู้ตื่นแล้วหรือตื่นเจริญปัญญาแล้วนั่นเองนะคะ ทักถามแอดมินที่ ไลน์ แอดเลยนะจ๊ะ แล้วเจอกันในกลุ่มค่ะ